สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เล่าหลอนสยอง คืนนี้จะพาไปฟังเรื่อง เสียงในหอพักเก่า ตอนที่สอง ผีที่ปลายเตียง คืนนั้น นนท์ตั้งใจแน่วแน่ว่าจะไม่หนี จะนอนฟังให้ชัดว่าเสียงที่ได้ยินมันมาจากอะไรกันแน่ เวลาผ่านไปจนถึงตีสองบรรยากาศเงียบวังเวง มีเพียงเสียงนาฬิกาบนผนัง ติ๊ก ตอก ติ๊ก ตอก จู่ๆ เสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้ง กอก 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 ตามด้วยเสียงลากเก้าอี้ ครืด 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 เสียงฝีเท้า ตึก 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 ก้าวไปทั่วห้องข้างๆ นนท์พึมพำเบาๆ ฉันไม่ได้หูฝาดแน่ๆ คราวนี้ได้ยินชัดเลย เสียงฝีเท้าเดินวนไปมา แล้วหยุดลงตรงผนังหัวเตียงของเขา ทันใดนั้น เสียงเคาะ ตึก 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 ดังขึ้นตรงจุดที่เขานอนพิงอยู่ นนท์สะดุ้งสุดตัว ใครกันแน่วะ อย่าเล่นแบบนี้นะเว้ย คืนนั้นเขาไม่กล้าแม้แต่จะขยับตัว นั่งกอดหมอนทั้งคืน จนกว่าฟ้าจะเริ่มสว่าง เช้าวันรุ่งขึ้น นนท์รีบไปหาแม่บ้านหอพัก นนท์ป้าครับ ห้องข้างๆผมมีใครอยู่หรือเปล่า ทำไมกลางคืนถึงมีเสียงทุกคืนเลย แม่บ้านชะงักก่อนพูดเสียงเบา ไม่มีใครอยู่หรอก ห้องนั้นมันถูกปิดตายมานานแล้ว เมื่อหลายปีก่อน มีนักศึกษาคนหนึ่ง กดดันเรื่องเรียนจนผูกคอตายในห้องนั้น แม่บ้านถอนหายใจ ตั้งแต่นั้นมาก็มีหลายคนได้ยินเสียงเหมือนเธอนี่แหละ แต่ส่วนใหญ่ทนไม่ไหวก็ย้ายออกกันหมด คืนนั้น นนท์พยายามจะนอน แต่แล้วเสียงก๊อกก๊อกก๊อกก็ดังขึ้นอีกครั้ง เขาเอาผ้าห่มคลุมโปง ใจเต้นแรงไม่หยุด จู่ๆเสียงนั้นไม่ดังมาจากห้องข้างๆอีกแล้ว แต่ดังขึ้นตรงปลายเตียงของเขาเอง นนท์เสียงสั่นสะท้าน ใคร ใครอยู่ตรงนั้น เขาค่อยๆ แง้มผ้าห่มออกมา และนั่นคือครั้งแรกที่นนท์ได้เห็นเงาดำนั่งก้มหน้าอยู่ปลายเตียง ร่างนั้นค่อยๆ เงยหน้าขึ้น สายตาขาวโพลน จ้องตรงมาที่เขา นี่คือเรื่องจริงของเสียงในหอพักเก่า ถ้าใครเคยเจอเหตุการณ์คล้ายๆกัน อย่าลืมมาเล่าให้ผมและเพื่อนๆชาวเล่าหลอนสยองได้ฟังกันนะครับ
ถ้าฟังคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ทิ้งคอมเมนต์ หรืออยากดูเรื่องยาว เราก็มีให้ดู กดเข้าไปที่ช่องเลยครับ มีเรื่องสนุก หลอนๆ รอคุณอยู่ กดเลยครับ กดเลย เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ขอบคุณครับ